สวัสดีครับท่านผู้ชมก็อยู่กับผมเองบอยเฟนแต่งชุดเป็นบอยเฟนนะครับ แล้ววันนี้ผมก็อยู่ใน map Anime Punching Simulator กันอีกแล้ว และวันนี้เราก็จะมาหาสัตว์เลี้ยงลับสองตัวนี้แล้วเราก็จะมาฟิวตัวนี้กันด้วย ตัวลับตัวนี้กันด้วยนะครับไปเลยแรกก็คือด่านไหนนะ นี่นะครับ ผมเพิ่งกดล็อกเมื่อกี้เองหนึ่งให้เราซูมออกนะครับ แล้วก็ให้เรามองไปตรงที่สีส้มนะครับ ตึกสีส้มแล้วเราก็มาทางตรงนี้นะครับ แล้วเราก็มามุมนี้ ก็คือไข่ที่นั้นนะเมื่อกี้นะครับ ผมจะถอยหลังไปเรื่อยๆนะคนนี้แต่ต่อไป เอส ไอ โอ ใช่ไหมจากนั้น Black Clover ลืมกดรับ แต่แมป Black Clover ก็จะมีบั๊กนะครับ ให้เรามองไปตรงที่ประตูทางออก ตรงไหนนะครับ อยู่ตรงไหน น่าจะตรงนี้นะครับ เราสังเกตมาตรงเลขหนึ่งนะครับ เราก็ไปเรื่อยๆเลยตรงนี้ไม่ไม่ใช่นะเออน่าจะตรงนี้นะครับอ่าไม่ใช่ นี่สามใช้หยดน้ำสาม คิว ดี นะครับ ถ้าทำเป็นระดับพระเจ้าก็จะได้สามร้อยหกสิบสี่ เอ็ม นะครับ อันต่อไปด่าน Black Clover ประตูทางออกตรงไหนนะครับ วิ่งมาจำไม่ได้แมป เอส ไอ โอ คือแมปที่กว้างที่สุดเลยนะครับ นี่ตรงนี้ Black Clover นะครับ หรืออันนี้เขาเรียกว่า Clover นะครับ นี่สำเร็จในที่สิบทีเลย ถ้ามองมาทางนี้แล้วก็ปึ๊บปึ๊บ อาจจะมีบั๊กนิดนึงนะครับ ให้เรารอไปเรื่อยๆว่าบั๊กไหม นะครับ น่าจะไม่บั๊กแล้วอ้าวบั๊กเนี่ยครับ เห็นกันแล้วนะครับ แบบนี้ผมก็จะไม่ได้ หาเพราะว่ามีบั๊กนะครับ ผมลืม ผมจะสอนหาหนังสือนะครับ ว่าหนังสือหายังไง ให้เราวิ่งมาตรงนี้ นะครับ แต่แมปอื่นก็มีนะครับเผื่อใครเป็นแบบอื่นแล้ว แล้วก็สุ่มแบบอื่นได้แล้วนะครับ ให้เขาบอกว่าต้องการสิบคิวดีหยดน้ำนะครับ ให้เราสุ่มไปเลยได้หนังสืออะไรนะครับ ผมได้ชาโด น่าจะคูณเจ็ดนะครับ คูณเก้า คูณเจ็ดคูณเจ็ดนะครับ เนี่ยคูณเยอะมากเลยนะครับ แต่ผมใช้นี้อยู่ ปัจจุบันก็ ให้เราไปแบบนี้ให้ได้ก่อนนะครับ จากที่มีมวยปั้มนะครับ แต่นี้นะครับ แถมให้อีกแมปด้วยกันนะครับ ผมกดรอทุกอันก่อน ตอนนั้นผมข้ามไปเลยนะครับ ไม่ได้กดล็อก แบบนี้นะครับ ก็จะมีก็หาทุกแมปเลยแล้วกันนะครับ แมป H ศูนย์ นะครับ น่าจะนะครับ ใช่ไหม ใช่นะครับ ปึ๊บ ให้เรามาทางนี้ ทำไมมันเข้าไม่ได้ อ๋อ ต้องพิมพ์ตามเขานะครับ จำก่อน จำไม่ค่อยได้ด้วย โอเค มองไม่เห็นนะครับ ให้เราพิมพ์นะครับ แต่ถ้าใครพิมพ์ได้ก็พิมพ์นะครับ แบบนินจาไม่มีนะครับ แบบนี้นะครับ ให้เรามาตรงนี้ นี่ก็จะมีไซตามะด้วย ลองซูมให้ดู จะได้ไซตามะนะครับ ไม่ได้ได้รวมทุกแมปแต่มันอาจจะคูณน้อยกว่านะครับ ที่ไม่ใช่ไซตามะแบบนี้นะครับ แบบนี้เลยไม่ใช่นะครับ คูณน้อยนะครับ ไซตามะคูณน้อย หายไปไหนแล้ว ใส่สัตว์เลี้ยงได้เยอะนะครับ แมปต่อไปก็คือแบบไหนนะแบบนี้นะครับ เหมือนจะเคยหาไปแล้วแต่ก็ ขอหาอีกรอบแล้วกัน นะครับ ให้เรามาตรง ตรงนี้ก็มอง นี่มันก็จะมีอะไรอยู่ตรงนี้ ปึ๊บ นี่นะครับ ก็จะเห็นนะครับ ดู เลย แบบนี้ครับวิ่งเร็วๆก็จะได้แล้ววิ่งตรงๆวิ่งเร็วๆนะครับ นี่ มาขอลองสุ่ม หนึ่งอันก่อนแล้วกันแปดร้อย บี นะครับ อาจจะแพงหน่อยแต่ก็สุ่มนะครับ แต่อันธรรมดาเท่าไหร่นะน่าจะยี่สิบห้า บี นะครับ เพราะว่าไม่ได้มาสุ่มนานแล้ว <laughs> ไม่ได้มาสุ่มนานนะครับจะไม่ได้ ลืมชื่อแมปไปหมดแล้ว นี่แบบนี้ เหมือนผมเคยสอนหาแต่ก็หาอีกรอบนะครับ แบบที่หาซ้ำก็หาอีกรอบนะครับ ปึ๊บโอเค ให้เราเข้าหน้าต่าง ให้เรานับหนึ่งสองสามก็จะอยู่กระจกที่สามนะครับ ให้เราเข้ามาตรงกลาง นี่โรบอท ก็จะคูณสามหมื่นนะครับ จะไม่ ก็ผมจำได้ว่าสามหมื่นนะครับ ก็จะมีไข่แลบอีกอันก็ คืออันนี้ แต่ผมจะไม่แน่กับ กับ แป๊บนึงนะครับ จะไม่รู้ ว่า จริงๆเท่าไหร่นะครับเพราะว่าธรรมดาเท่าไหร่ นะครับ แมปต่อไปเลยแล้วกันนะครับ อยู่ไหนนะ นี่นะครับ เอ๊ะแบบนี้ก็มีนะครับ เราเคยสอนหาไปแล้ว แบบนี้ฮอตไอแลนด์ แบบนี้ เดี๋ยวผมจะสอนหาอีกรอบแล้วกันนะ เอ๊ะแบบนี้นะครับแบบนี้ตัวเราก็แบบนี้ นะครับ ไปเรื่อยๆนี่นะครับปากัวเก่งขึ้น สูงไปเลย เดี๋ยวผมจำแต่ผมมีอยู่นะครับ ถ้าทำเป็นพระเจ้าก็จะห้าล้านนะครับ ต่อไปคือ Hero Island นะครับ ให้เราขึ้นมาทางนี้ แล้วก็ขึ้นมาทางนี้แล้วก็กระโดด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 ปุ๊บนะครับ แล้วก็จะอยู่ตรงกลางนี่นะครับ ก็จะคูณหนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันนะครับ ต่อไปเลยแล้วกันนะครับ Hunter นะครับ แบบนี้จะยาก ผมเคยสอนหาไปแล้ว แต่ยาก <laughs> แต่เมื่อกี้แต่ตอนนั้นยังไม่ได้นะครับ แมปแกแบตกันหมดแล้ว ปุ๊บ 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 ปุ๊บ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  ตรงนี้ตรงนี้นะครับ ให้เราวิ่งไปตรงนี้วิ่งไปตรงนี้ กระโดดไปเรื่อยๆกระโดดไปเรื่อยๆนะครับ แบบนี้ นะครับให้เราวิ่งไปแบบนี้เรื่อยๆแล้วก็จะมองเห็นกระจกใสๆอุ๊ย <laughs> อีกรอบแล้วกันนะครับ ให้เราไม่ต้องรีบวิ่งเมื่อกี้ พลาดไปเลยเพราะว่าวิ่งนะครับ อยู่ตรงไหนนะ ตรงนี้นะครับ ค่อยๆวิ่ง ค่อยวิ่งไปเรื่อยๆ ผมก็ถนัดเรื่องนี้ก็จริงนะครับแต่ ก็ไม่ค่อยเก่งเรื่องนี้อีกนิด
ไม่ติด
แต่ก็ยาก
ไปไหนก็โดนใช้
ไม่หาแล้วนะครับ ยาก ไขนี้ยาก นะครับ แบบนี้คือแบบอะไร ไม่รู้จำไม่ได้นะครับ อ๋อถ้าเราปีนขึ้นมาบนนี้ก็จะตกแมป อาจจะมีไข่ลับใครจะไปรู้ก็ไม่รู้นะครับ ต่อไปคือแบบ Fairy Island ให้เราวิ่งมาข้างหลังตรงนี้ ก็คือที่จุดลับนะครับ ให้เราวิ่งมาตรงนี้ ให้เราลงไปได้เลย พุบ แล้วเราก็ ขึ้นมาแบบนี้ แบบนั้น เราขึ้นมาตรงแบบนี้ ถึงจะขึ้นไปบน ตรงนั้นได้นะครับ อาจจะยากหน่อย ตรงนี้ ปึ๊บ ใช่ไหม อาจจะมีไข่ลับ ใช่ตรงนี้ไหม ปีนขึ้นหน้าต่างมา อาจจะไม่ใช่ ทุกคนย้อนไปดูคลิปเก่าผมได้เลย ตรงนั้นนะครับ จะมีหนึ่งฟอง แต่ ไม่รู้จะได้ไหมเหมือนกันนะครับ เราวิ่ง วิ่งมาทางนี้ ก็วิ่งแบบนี้แล้วก็วิ่งแบบนี้ โอเคได้ละ วิ่งแบบนี้อ่าได้ละ ครับแบบนี้แบบนี้ แบบนี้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 นะครับท่านผู้ชมแบบนี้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 ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บโอ้โหตกไม่เป็นไรนะครับโอเคได้ละ มุมมุม ระวังตกด้วยนะครับ อ้าตกเป็นไงนะครับ โอเค ยากนะครับให้ท่านผู้ชมไปปีนกันเองแล้วกัน ไขลับวันนี้ก็จะหาแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวแบบวันพันแมนผมหาสอนหาไปแล้ว แต่ เดี๋ยวผมน่าจะมาหาให้ใหม่นะครับบ๊ายบายท่านผู้ชมเจอกันพรุ่งนี้